ก่อนอื่นค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับนักร้องหนุ่มหุ่นหมีค่ะ อย่างคุณป๊อปปองกูลนะคะ เจ้าของวลีโลกสองใบค่ะ แต่งานนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนั้นปิดตำนานโลกสองใบมาสักพักแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีแค่รักเดียวใจเดียวกับภรรยาสาวค่ะ ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าตอนนี้เจ้าตัวนั้นเดินหน้าโชว์ความหวานแบบเต็มรูปแบบเลยค่ะ โดยทางด้านคุณป๊อปปองกูลค่ะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปคู่กับภรรยาค่ะ ที่ในมือนั้นถือช่อดอกไม้ช่อหนึ่งแล้วก็ใส่เวลที่ติดผมเจ้าสาวค่ะ พร้อมเป็นเจ้าสาวแบบเต็มตัวด้วยค่ะ ซึ่งเจ้าสาวก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าสาวคนดีคนเดิมของคุณป๊อปปองกูลเนี่ยแหละค่ะ ที่ทั้งคู่ค่ะกำลังจะจัดงานแต่งงานใหม่อีกครั้งเป็นรอบที่สองค่ะ โดยทางด้านเจ้าสาวค่ะมีชื่อว่าคุณปราวราศินีค่ะ หรือว่าอาจารย์ปานะคะ เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยค่ะ โดยหลายๆคนค่ะอาจจะยังไม่ทราบว่าความจริงแล้วทั้งคู่นะคะ แต่งงานกันไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้วค่ะ แต่ด้วยเรื่องราวในตอนนั้นค่ะ ต้องบอกเลยว่าอาจจะทำให้หลายๆคนนั้นสับสน และทางด้านคุณป๊อปปองกูลค่ะ จึงอยากจัดงานและก็แต่งงานประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ เหมือนว่าเป็นการให้เกียรติกับภรรยาของตนเองค่ะ โดยทางด้านคุณป๊อปปองกูลค่ะ ได้ออกมาโพสต์รูปภาพหลังขอแต่งงานใหม่นะคะ พร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ค่ะว่า ปีนี้จะแต่งงานใหม่ครับ ท่ามกลางบรรดาเพื่อนสนิทแล้วก็ทีมงานค่ะ เข้ามาร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้กันอย่างมากมายเลยค่ะ และในรายการค่ะทางด้านคุณป๊อปปองกูลนะคะ เคยเล่าด้วยค่ะว่าตนเองนั้นจีบภรรยามาตั้งแต่สมัยเรียน แล้วก็ไม่ค่อยได้พาไปเดทที่ไหน เพราะว่าต่างคนต่างทำงานเยอะ และด้วยความที่ตนเองเป็นคนสาธารณะค่ะ ทางด้านคุณป๊อปปองกูลก็บอกว่าคิดอยู่นานว่าจะเปิดเผยให้คนเห็นมุมหวานๆกับครอบครัวดีไหม เพราะว่าก็แอบเขินอยู่ แต่พอมาถึงวันนี้ค่ะ ทางด้านคุณป๊อปปองกูลก็บอกว่าตนเองนั้นก็ไม่สนใจใครแล้ว เพราะอันไหนที่ทำแล้วภรรยามีความสุข ก็อยากจะทำให้เขา และสุดท้ายค่ะทางเราค่ะทีมข่าวไทยนิวบันเทิงนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ